เพื่อไม่ให้เพื่อนๆพลาดการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พบกับผมสิภพ Channel ต้นที่เพื่อนๆเห็นอยู่ต้นนี้คือต้นบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับ ที่ผมได้ทำการเลี้ยงไว้ใต้ร่มไม้ต้นมะยมนะครับ ก็จะได้รับแสงอ่อนๆในตอนเช้านะครับ จนตลอดทั้งวันนะครับ เนื่องจากเขาอยู่ใต้ร่มไม้นะครับ ต้นมะยม ก็จะได้รับแสงในปริมาณที่พอเหมาะและเพียงพอ โดยเราจะสังเกตเห็นได้เลยว่าเขาจะมีใบที่ใหญ่นะครับ แล้วก็เป็นพุ่มสวยเลยนะครับ ต่อไปผมจะพาไปดูต้นบอนสีที่ผมนำเอาออกไปไว้กลางแจ้งนะครับ ที่สวนหน้าบ้าน เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าใบเขาก็จะมีใบที่ไหม้บ้างนะครับ ก็เพราะได้รับแสงแดดมากเกินไปนั่นเองครับ จากที่ผมสังเกตนะครับ ก้านเขาจะไม่ยาวนะครับ จะเป็นก้านเล็กๆ ใบเล็กๆนะครับ ใบเขาจะค่อนข้างเล็ก แต่ก็จะแตกหน่อเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็ยิ่งระยะเวลาผ่านไปครับ เราก็จะเห็นเขาเป็นพุ่มที่มีใบเล็กๆชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ไว้ผมจะอัปเดตให้ดูกันอีกทีนะครับ ส่วนในเรื่องของการบำรุงบอนสีก็ง่ายๆนะครับ ผมจะใช้ใบมะขามหมัก แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือ2ครั้งนะครับ ครั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณดินที่ยุบลงไปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆจะนำมาเลี้ยงกลางแดดกลางแจ้งแบบผมนะครับ ก็แนะนำให้หาถาดรองน้ำมาไว้ให้เขาด้วยนะครับ เพื่อรักษาระดับความชื้นให้เขาให้ได้มากที่สุดนะครับ เนื่องจากเขาเป็นพืชที่ชอบความชื้นนะครับ หากเราไม่ได้ใส่ถาดรองน้ำนะครับ ผมก็จะใช้วิธีรดน้ำเป็นประจำนะครับ เช้าเย็นแทนการใช้ถาดรองน้ำนะครับครับ ต่อไปผมก็พาไปดูบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นใต้ร่มต้นมะม่วงนะครับ ก็จะสังเกตว่าเขามีฟอร์มที่มีใบค่อนข้างใหญ่กว่าอยู่กลางแดดนะครับ แต่ตรงจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดอับแสง เพราะว่าจะมีหลังคารถข้างๆนะครับ แสงในช่วงเช้าก็จะเข้าไม่ถึงนะครับ แต่ว่าช่วงบ่ายๆก็จะเริ่มได้รับแสง ถ้าแสงน้อยเกินไปนะครับ จะสังเกตได้ว่าก้านเขาจะเอ็นเอียงนะครับ แล้วก็โน้มตัวเข้าหาแสง เนื่องจาก เขาได้รับแสงไม่เพียงพอครับ เขาจึงต้องพยายามปรับตัวเขาเองนะครับ ให้ได้รับแสง เพียงพอต่อการสังเคราะห์ แล้วก็การเจริญเติบโตของเขานะครับ ตรงนี้แก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ก็แค่ทำการปรับมุมหรือปรับตำแหน่งวางนะครับ ให้ได้รับแสงที่พอเหมาะ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆก็พามาดู ต้นบอนสีที่เลี้ยงไว้แต่ละจุดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ผมก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปทุกวันนะครับ เนื่องจากยังติดภารกิจอื่นๆอยู่นะครับ แต่ถ้ามีเวลาก็จะพยายามลงให้ได้ชมกันต่อไปนะครับ วันนี้ผมสิภพขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ